สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับผมกบบอลสีเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมคัดไม้ ไซส์กระถาง 5 นิ้ว แล้วก็กระถาง 5 นิ้วครึ่งมาแบ่งปันนะครับ ก็จะเป็นราคา 3 กระถางส่งฟรีนะครับ ถ้ารับกระถางเดียวก็จะมีค่าส่งเหมาๆอยู่ที่ 40 บาทแล้วกันนะครับสำหรับท่านที่โอนแล้วก็ปลายทางเลยนะ ราคาเท่ากันเลยครับค่าส่ง แต่ถ้ารับ 3 กระถางก็คือส่งฟรีนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากรังนี้ก่อนนะครับ จะเป็นไม้ไซส์กระถางใหญ่นะ ไม่มีกระถางเล็กนะครับวันนี้ อันนี้เป็นคาตานะนะครับ ด่างสวยๆทุกใบเลย ล้นกระถาง 5 นิ้วแล้วนะครับ คาตานะนะ สีกาญจนาเจน2นะครับ จะมี2ต้นใน1กระถางนะครับ ไม้ตัวนี้ เอาไปที่180 บาทแล้วกันครับ สีกาญจนาเจน2นะ ตัวนี้คือสวยๆทั้ง2กระถาง2ต้นเลยนะครับ180 บาท ตัวนี้เป็นสะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับ เอาไปที่200 บาทครับ สะพานข้ามแม่น้ำแคว จตุรเทพครับ กระถาง5นิ้วนะ หน้าแดงสวยๆเลยครับต้นนี้ เอาไปที่120 บาทแล้วกันครับจตุรเทพ อันนี้เป็นเพชรสุวรรณโชติครับ ด่างสวยทุกใบครับ ล้นกระถาง5นิ้วครึ่งแล้วนะ เอาไปที่150 บาทครับ เพชรสุวรรณโชติ อันนี้เป็น กอเกตเจน2นะครับ ด่างสวยทุกใบเลยนะ เอาไปย้ายใส่8ใส่10ได้แล้วนะครับกอเกตตัวนี้เอาไปที่180 บาทแล้วกันครับ กอเกตเจน2นะ เดี๋ยวไปดูรังต่อไปกันนะครับ ตัวนี้จะเป็น ลูกสาวนครชัยศรีครับ เป็นไม้แยกหน่อนะ แบ่งต้นแรกเลยครับ มีดนี้ คือหน้าสวยมากเลยนะ เป็นด่างเหลืองลายชมพูนะครับ เป็นไม้แยกหน่อด้วยนะ ตัวนี้เอาไปที่600 บาทนะครับ แบ่งต้นแรกเลยนะ ล้นกระถาง5นิ้วครึ่งแล้วนะครับ คือลายสวยมากเลยนะต้นนี้600 บาท ตัวนี้จะเป็น อึ่งใบกลมนะครับ นี่เป็นอึ่งกลมนะ ตัวนี้จะอยู่ในกระถาง5นิ้วครึ่งนะครับ ก็เอาไปที่600 บาทนะครับ เป็นอึ่งแยกหน่อด้วยนะ อึ่งกลมนะครับ600 บาท อันนี้เป็นอึ่งสยามแผงนะครับ5นิ้วครึ่งล้นๆนะ ตัวนี้ไปที่120 บาทแล้วกันนะครับ อึ่งสยามแผงนะ ไซส์ใหญ่ๆเลยนะครับ120 อันนี้เป็นมณีล้อมเพชรด่างสวยๆเลยนะครับ อยู่ในกระถาง5นิ้ว มณีล้อมเพชรเอาไปที่120 บาทนะครับ ตัวนี้เป็นดารานพรัตน์หน้าเข้มนะครับ เขาจะคล้ายๆดาราประกายแสงนะแต่ว่าหน้าเขาจะเข้มกว่านะครับ ด่างสวยทุกใบครับต้นนี้เอาไปที่120 บาทแล้วกันครับดาราหน้าเข้มเลยนะ อันนี้เป็นราหูอมจันทร์นะครับไม้มีหัวพร้อมผ่านะเขายุบแล้วเขาขึ้นมาใหม่นะครับต้นนี้ เอาไปผ่าเลยนะนี่กัดลายมาสวยๆแล้วนะครับ ตัวนี้เอาไปที่120 บาทครับราหูอมจันทร์ เดี๋ยวไปดู รังต่อไปกันนะครับ ครับมาดูรังนี้กันต่อนะครับ ตัวนี้จะเป็นเรนูนครนะครับ ไซส์กระถาง5นิ้วครึ่งล้นมากๆแล้วนะตัวนี้คือใกล้จะผ่าได้แล้วนะครับเรนู ก็เอาไปที่150 บาทนะครับเรนูนคร ตัวนี้เป็นนกฟีนิกซ์ครับ ตัวนี้มีหัวแล้วนะครับไม้น่าจะประมาณปีไม่ต่ำปีแล้วครับตัวนี้นกฟีนิกซ์นะ เอาไปที่150 บาทนะครับนกฟีนิกซ์ ไซส์น่าจะผ่าหัวได้แล้วนะ ตัวนี้เพชรเจ็ดสีครับกัดสีมาที่สวยเลยนะ ไม้อยู่ในกระถาง5นิ้วล้นๆนะครับเพชรเจ็ดสีนี่กัดลายมาสวยๆแล้ว ตัวนี้ก็ไปที่150 บาทนะครับ ตัวนี้เป็น เลกาซี่นะครับ เป็นตัวป้ายเขียวอ่อนๆนะครับเลกาซี่หน้าตรงปกนะตัวนี้ก็เอาไปที่120 บาทแล้วกันครับเลกาซี่สวยๆเลย ตัวนี้หลวงพ่อเพชรนะครับ เป็นบอนกาบนะ กระถาง5นิ้วครึ่งนะครับหลวงพ่อเพชร เอาไปที่150 บาทแล้วกันครับหลวงพ่อเพชร เหลืองวันชนะนะครับอยู่ในกระถาง6นิ้วนะต้นนี้ เหลืองวันชนะ เป็นไม้ฟอร์มเตี้ยๆนะครับเหลืองวันชนะ ตัวนี้เอาไปที่150 บาทแล้วกันครับ ไซส์แบบล้นๆกระถาง6นิ้วแล้วนะ เปิดสีมาสวยๆเลยครับเหลืองวันชนะเดี๋ยวไปดูรังต่อไปกันนะครับ ครับมาดูรังนี้กันต่อนะครับ ต้นนี้ ชื่ออสูรปักษานะครับเป็นไม้แยกหน่อนะ นี่นะครับอสูรปักษากำลังกัดสีนะ ไม้แยกหน่อนะครับเป็นไม้เก่า แต่ว่า ไซส์โตแล้วนะครับ โตขึ้นกัดลายสวยมากนะครับอสูรปักษา เอาไปที่120 บาทแล้วกันครับไม้เก่าหายากนะ ไม่มีจำนวนนะครับ แบ่งเป็นหนึ่งกระถาง120 อันนี้เป็น ลูกไม้หน้าชมพูม่วงนะครับ เอามาแบ่งหนึ่งกระถางนะครับ วันนี้ ไซส์ใหญ่ๆเลยนะ เอาที่300เลยกันครับ อยู่ในกระถาง5 นิ้วครึ่งนะครับ ไซส์โตมากๆแล้ว น่าจะมีหัวแล้วนะครับต้นนี้ นี่จะเป็นราศีมีนนะครับ ไซส์ ตัวนี้คือ ปลูกมาปีกว่าแล้วนะครับราศีมีน หน่อเต็มเลยนะครับ คือต้นแม่เขาด่างสวยมากเลยนะนี่แม่ก็ยังอยู่นะครับ ใบเดียวกำลังปลูกขึ้นมาเขายุบแล้วเขาขึ้นมาใหม่เขาให้หน่อลูกมาเต็มเลยนะครับ นี่ หน่อก็ด่างทุกต้นเลยนะ ตอนนี้มีหน่ออยู่1 2หน่อแทงขึ้นมา4หน่อแล้วนะครับ เอาไปที่250แล้วกันครับราศีมีนหัวใหญ่มากนะไม้อยู่ประมาณปีกว่าๆแล้วครับ ไปผ่าได้เลย250 บาท ตัวนี้เป็น นราทัศน์นะครับ ไม้โชว์กระดูกสวยๆอยู่ในกระถาง ไม่แน่ใจ5 นิ้วครึ่งหรือ6 นิ้วนะครับต้นนี้ นราทัศน์เอาไปที่150 บาทแล้วกันครับ ใหญ่ๆไปเลยเนาะ หนักๆไปเลยครับ150 บาทนราทัศน์ ต้นนี้เป็น อรสานะครับไม้ด่างสวยๆเลยนะอรสา ใหญ่มากแล้วนะครับไม้ก็เป็นปีแล้วนะครับไม้ตัวนี้ มีหน่ออยู่3หน่อนะครับ อรสาเอาไปที่180 บาทแล้วกันครับนี่เอาแบ่งๆกันไปผ่านะครับ ด่างสวยนะครับต้นนี้อรสา ผมแพ็คทั้งกระถางนะครับไม่ได้แพ็คห่อตุ้มนะให้ไปสวยๆแบบนี้เลยนะครับ อรสา อันนี้เป็น พ่อค้าลืมชื่อเฉยเลย ชื่ออะไรนะตัวนี้ ไม้เหลือง ไม้ใหม่ด้วยนะครับตัวนี้ พ่อค้าลืมเฉยเลย ผมนึกชื่อไม่ออกนะครับต้นนี้ก็เอาไปที่180 บาทนะครับเดี๋ยวทักถามชื่อผมอีกทีนะ อยู่ในกระถาง5 นิ้วขึ้นแบบล้นมากๆแล้วนะครับใหญ่มากๆเลยนะนี่ ไม้ด่างเหลืองนะครับ สวยๆเลยไม้ใหม่ด้วยนะ180 บาท อันนี้เป็นไม้ผ่าแผงครับ นาคาลุยไฟเป็นตัวแผง ผมได้มาต้นเดียวนะหน้าแผงแบบนี้คือแผง ออกดำน้ำตาลไปเลยนะครับ มีกระถางเดียวนะครับ5 นิ้ว เอาไปที่180 บาทนะครับนาคาลุยไฟ แผงด่างสวยๆเลยนะครับ180 บาท ตัวนี้ พญาหงส์นะครับเขาชื่อพญาหงส์เนาะ เป็นไม้มีหูใต้ใบนะครับ นี่เขาจะเป็นหูใต้ใบแบบนี้ ตัวนี้มีหัวพร้อมผ่านะครับเขา ปีกว่าแล้วครับมีตอนนี้แทงขึ้นมาใหม่มี3ต้นนะใหญ่ๆเอาไปเลี้ยงนอกตู้ได้เลยต้นนี้ พญาหงส์นะครับ ก็เอาไปที่170 บาทแล้วกันต้นนี้ ไม้แบบ มีหัวใหญ่ๆเลยนะครับไม้ปีกว่าแล้วเนาะ ครับก็วันนี้เอาไม้มาแบ่งปันกันประมาณนี้นะครับไม้ไซส์ใหญ่ๆพร้อมผ่าบ้างนะครับ สนใจต้นไหนโทรหรือแอดไลน์มาที่เบอร์ 085-598-4392 นะครับ ก็สะดวกโทรก็โทรได้เลยนะครับแอดไลน์ก็จะง่ายนะครับถ้าโทรไม่ติดโทรย้ำๆหน่อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องกบบอลสีด้วยนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกคนที่ดูจนจบไลฟ์นะครับ ขอให้โชคดีมีความสุขกันทุกท่านนะครับสวัสดีครับ